เอาแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับอยู่ชบอนนะครับเกม Poke Saga เนาะในคลิปนี้จะมาสุ่มกาชาแล้วก็มีเพชรอยู่ 8,500 นี่แหละก็สุ่มได้แค่ไหนแค่นั้นเพราะว่าผมมีอยู่ 1,700 เศษชิปเนาะก็น่าจะแลกได้แหละนะแต่อาจจะดองนิดหน่อยนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันเนาะว่าจะเรียก palkia ตอนไหนนะครับเดี๋ยวขอดูก่อนว่าได้อะไรในวันนี้นะครับ วันนี้ผมใช้ไป 1,500 แล้วนะครับสำหรับการซื้อของไป โอ้ของไม่คุ้มเลยไม่เป็นไรนะครับ คลิปนี้ มีใช่การตีไหมไม่มีเนาะนะครับแต่คลิปหน้ามีแน่นอนแต่คลิปหน้าจะเอาตัวอะไรค่อยว่ากันนะครับผม แต่ว่าเรามีบัตรครับ <laughs> คือบัตรเนี้ยผมก็ได้จากวงล้อนี่แหละนะเดี๋ยวกดสุ่มสีรอบไปก่อนแล้วกันเนาะ ปล่อยมันไปเลยเอ้ยได้เศษชิปมาโอเคเอาไว้ย่อยครับผม อ๋อโอเคเศษชิปไว้ย่อยครับ จึ๊บโอ้โหขออีกอันนึง เศษชิปไหมไม่ได้ไม่เป็นไรโอเคปะ10 รอบครับผม ชื่อขึ้นครับขอโปเกมอนใหม่ๆหน่อยได้ไหมเนี่ย จึ๊บ อันนี้มันนับปะวะเดี๋ยวดูก่อนมันนับปะว่าเราสุ่ม10 ครั้ง โอเคนับ1รอบนะโอเค ไปรอบ2ครับ ชื่อขึ้นแต่ว่าไม่ค้างครับแสดงว่าไม่ได้โปเกมอนใหม่ สไตล์นั่นเองครับรอบที่3ครับไป โปเกมอนเต็มอย่างไว ทำไมโปเกมอนเต็มไวอย่างวะรอบนี้ ให้เลโกซ่าแล้วกันเลโกซ่าเนี่ยผมจะทำบวก40นะท่านผู้ชมนะ ก็ น่าจะได้อยู่แหละ โอ้ยเดี๋ยวเอาลงแล็ปท็อปดีกว่า ไปเลย ลงแล็ปท็อปไปเลย งอนมาจังเลยขอตัวใหม่ก็ไม่ได้ ไปรอบที่3ครับท่านผู้ชม ไม่ค้างไม่อะไรเลยคือเกลือแบบเกลือหนักมากนะท่านผู้ชมนะ พักหลังนี่คือโอ้โหมาทั้งเขตโอล่าเขตธรรมดาเลย คือพักหลังนี่คือผมไม่ได้โปเกมอนใหม่มารีวิวเลยอะ โอ้โหไม่คงไม่ค้างเลยเลยอันนี้รอบ4ต่อไปรอบที่5รอบสุดท้ายครับผม โอ้ไม่ค้างเลยเลยอะ โอ้โห ตัวนี้เหมือนยังไม่รีวิวนะแต่ว่าไม่อยากรีวิวเลยมันอะไรก็ไม่รู้ skill ธรรมดามาก โหได้โปเกมอนเยอะ ได้โปเกมอนเยอะซะด้วยโอเคจบ รับของครับ เดี๋ยวเราไปเปิดกันได้อุปกรณ์อะไรบ้างเนาะ ห้ารอบ100 100จริงก็แลกได้แล้วนะเดี๋ยวดูก่อน palkia อยู่ไหนเนี่ย palkia นี่ แลกได้แล้วใช้ 1,000 โอ้โหใช้เยอะกันนะเนี่ยนะครับ นี้ไม่ใช้ลูเกียเนาะเดี๋ยวต้องดูดีๆก่อนตอนนี้เรามีชิปจำเป็นที่เราต้องเก็บไงเดี๋ยวถ้าย่อยผิดมาบอกเลยว่าชิปหายแน่นอนครับโอเคนี้เก็บ อันนี้เก็บอันนี้เก็บโอเคอันนี้โตต้องเก็บเลยแม่งโตไม่มาให้สักทีเนี่ยไม่รู้จะเอาเข้ามาทำไมตัวก็ไม่มานะครับก็ใช้ 1,000 นะครับผมในการ แลก ตอนนี้เพชรเหลืออยู่ 1,100 เดี๋ยวดูก่อนว่าคืนนี้ผมจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เล่นโปรวุ่นวายอะได้เพชรเยอะหรือเปล่าถ้าได้อีกสัก 2,400 ก็ถือว่าโอเคนะจะได้สุ่มอีกรอบนึงจะได้แบบประหยัดเศษชิปอีกหน่อยนึงนะครับ ประมาณนั้นเนาะนะครับเดี๋ยวตอนนี้ดูนิสัยอะไร นะครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะนะครับเดี๋ยวรอ นิสัยดีๆก่อนที่เกียรติรีเทคตรงนี้แต่ผมมีที่รีนิสัยนะเหลือเวลาอยู่1วันนะครับโดยประมาณนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับมาเดี๋ยวก่อนจบคลิปนะครับลืม อุปกรณ์17ชิ้น ขอเวล6โอ้โห3รัวๆจะบอกไม่มีเวล6อ่ะอันเนี้ย มีอุปกรณ์แปลกๆบ้างปะวะ โอ้โหอุปกรณ์พื้นฐานหมดเลย มีเวล5มาเวล4โอเคก็ดียังมีเวล5ติดมาก็ดีโอเคงั้นก็คลิปนี้ไปแล้วนะท่านผู้ชมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครอยากดู palkia ก็กดไลค์กันเยอะๆไว้เจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบาย